หนึ่งสองสามสี่ห้า
อะไรนะคะ
อะไรนะคะ อยากดูอีกทีเหรอคะ ขออีกทีได้ไหมคะ
อีกอีกรอบหนึ่งไม่เหมือนเดิมแล้วนะ
อย่าเลยมันเป็นเสน่ห์มันเป็นเสน่ห์
ทุกคน อย่าลืมนะ เริ่มขาขวา
โอเค โอเค
ห้าสี่สามสองหนึ่งสองสี่ห้า
ได้เวอร์
เขาหัวเราะอะไร ไม่แต่เอาจริงๆคือโปรดิวเซอร์มาดูตอนซ้อมเต้นบอก เต้นพร้อมทำไมเสน่หายหมด
อย่างนั้นเหรอคะแต่จะบอกว่าโชว์ขนาดนี้แล้วเนี่ย อยากเห็น สองพันสอง ราตรี X Girly Berry หรือยังคะ
ทำเสียงขนาดนี้ อันนี้แปลว่ารออยู่ไหมทำไมเสียงมันเบา
ใช่เบาไปอ่ะ
ๆ รออยู่ไหมคะ
รออยู่หรือเปล่า
ดูไหมคะอยากดูไหม
ถ้ารออยู่
งั้นพวกเรา
รอต่อไปค่ะ ยังไม่ถึงเวลา
ให้ดู
ต่อไปเราเบรกช่วงแบบเป็นเพลงช้าๆ เพราะๆกันบ้างดีกว่า เพราะว่าเมื่อกี้เรา dance กันไปเยอะแล้วนะคะ เกรงว่าข้อเข่าทุกคนก็ต้องการพักผ่อนสักนิดนึง ช่วงต่อไปเป็นเพลงช้าค่ะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้ย้อนเวลากลับไปในช่วงยุค สองพัน เชื่อว่าหลาย ๆ เพลงอาจจะไปโดนใจใครหลาย ๆ คน อาจจะอยู่ในช่วงชีวิตของใครหลาย ๆ คนด้วยเช่นกันนะคะ ร้องไปด้วยกันได้ไหมคะ ช่วยร้องไปด้วยกัน มีแต่เพลงเพราะๆทั้งนั้นเลย ได้ไหมเอ่ย ช่วยกันร้องได้ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้พวกเขาด้วยค่ะ